สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้วันนี้นะครับผมแนะนำนะครับวีโก้นะครับ คันนี้นะครับเครื่อง 3,000 prerunner นะครับ ปี 2006.2007 นะครับคันนี้ สวยเลยทีเดียวนะครับ รถคันนี้เคยเคลียร์สีมานะครับลูกค้าซึ่งราคาเราก็ขายให้ soft ๆเลยนะครับก่อนสิ้นปีราคานี้ขายให้ soft ๆเลยนะครับก็คือเคยเคลียร์สีมาบางๆนะครับเราได้ทำการขัดสีเป็นที่เรียบร้อยเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้ จะเป็นยังไงภายนอกภายในนะครับก่อนตัดสินใจนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าได้รับชมนะครับว่ารถแต่ละคันที่เข้ามาเราได้ทำอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ผมได้ทำการรื้อซักพรมเป็นที่เรียบร้อยรถพร้อมที่จะจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นล้อแม็กขอบ15นะครับเราไปดูกันนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับลูกค้ารถคันนี้นะครับ ตัวตนได้เดิมนะครับ เคยแค่เคลียร์สีมาบางๆนะครับลูกค้าบางๆเห็นได้ชัดนะครับว่ารถคันนี้ได้ทำสีมาบางๆภายในเราทำการล้างแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวกันชนท้ายเราจะใส่นะครับผม กันชนท้ายเราจะใส่ให้เรามาดูฝาท้ายบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับฝาท้ายนะครับหมุดเม็ดอาร์คเดิมนะครับลูกค้าหมุดเม็ดอาร์คนี่เดิมเลยนะครับ ตะคงตะเข็บตัวนี้แม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีผุแน่นอนนะครับ ตัว ตะเข็บฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างท้ายเดิมนะครับ ลูกค้าเคยแค่เคลียร์สีมาบางๆเท่านั้นนะครับกับคนก่อนที่เจ้าของเคยเอาไปอาบน้ำมานะครับลูกค้ามีตำหนิแค่นั้นนะครับลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ062 696 6229นะครับแล้วมาสอบถามว่าเราจะออกรถได้ไหมนะครับซื้อรถกับทางเราทำยังไงบ้างนะครับลูกค้าก็ไม่ยุ่งยากนะครับลูกค้ามีอาชีพนะครับบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเองก็คือจบนะครับก็ตามอาชีพลูกค้านะครับตัวนี้เปิดแคปไม่ได้นะครับลูกค้าประตูนะครับมีดอกลำโพงนะครับ ภายในเราได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าภายในเนี้ยข้างหลังจะเป็นตู้นะครับ ตู้ลำโพงแต่ไม่มีดอกลำโพงนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อให้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเราเตรียมไว้แล้วนะครับลูกค้าไม่รู้ว่าจะต่อได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ใส่นะครับส่วนด้านเครื่องเสียงตรงนี้เดี๋ยวถ้ามันใช้ไม่ได้ก็จะเปลี่ยนเป็นจอ LED นะครับเป็นจอ บลูทูธนะครับตัวนี้ให้ฟรีนะครับลูกค้าฟิล์มซึ่งเราติดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำความสะอาดภายในนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเราทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับตัวนี้เปิดแคปไม่ได้นะครับ ตะคงตะเข็บลูกค้านี้นะครับลูกค้าเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ดูนะครับลูกค้าหมุดเป็นอาร์คนี้ก็คือ ก็เน้นย้ำนะครับก็เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับลูกค้าก็ดูไปเรื่อยๆใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับใครที่ติดตามใหม่อยู่ก็ ให้รู้ว่าตรงนี้ก็ควรแกะดูนะครับแต่ละคัน ถ้ามันสวยอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับลูกค้าที่รับได้แต่ถ้าเกิดมันมีร่องรอยการทำมาราคาถูกก็ซื้อได้ก็ซื้อได้นะครับไม่เป็นไรนะครับลูกค้า แต่ก็ดูโครงสร้างแล้วก็ราคา ให้ เข้ากับตัวเรานะครับให้เข้ากับตัวเรานะครับ ตัวนี้ไฟนะครับขัดสีเป็นที่เรียบร้อยภาษีไม่ขาดนะครับลูกค้าภาษีไม่ขาด มาดูตะเข็บฝั่งนี้บ้างนะครับเป็นยังไงนะครับเป็นยังไง เราก็ต้องดูให้หมดเลยนะครับว่ารถแต่ละคันเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับดูฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับลูกค้า เนี่ยครับผมให้เห็นช้าๆนะครับลูกค้า ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าตัวเครื่องยนต์เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้เราก็ คันนี้นะครับลูกค้าดาวเริ่มต้นนะครับ 29,000 บาทนะครับลูกค้า 29,000 บาทลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องค้ำฟรีดาวได้เลยนะครับลูกค้า ราคารถนะครับเดี๋ยว 299,000 บาทนะครับลูกค้า 299,000 บาทนะครับ เอาเรามาดูตะเข็บฝั่ง ขวานะครับฝั่งคนขับนะครับน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงมีรอยขยับนะครับซึ่งผมขยับทำสีเองนะครับลูกค้าซึ่งผมขยับให้ช่างเขาทำสีให้นะครับเพราะว่ามีรอยงอกนะครับตรงหลังคานะครับส่วนหมุดตรงเนี้ยนะครับเหมือนเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับลูกค้า น็อตแก้มซ้ายขวานะครับ ก็ไม่มีรอยขยับมีที่ฝากระโปรงนะครับลูกค้าห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องก็มีรั่วซึมนิดๆนะครับที่ฝาครอบวาล์วนะครับส่วนมากก็จะเป็นที่ฝาครอบวาล์วนะครับของ Toyota Vigo นี้นะครับ ส่วนด้านอื่นแห้งดีนะครับลูกค้าแห้งดีพร้อม ใช้เลยนะครับลูกค้าพร้อมใช้ส่วนฝาครอบวาล์วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ฝาครอบวาล์วให้แล้วกันนะครับเพราะว่าดูแล้วนะครับว่า น้ำมันรั่วซึมถึงฝาครอบวาล์วตัวนี้ระบบเบรกเป็นระบบเบรก ABS นะครับลูกค้าเป็นระบบเบรก ABS นะครับ ซึ่งก็จะมีตัวอยู่ที่ตัว 3,000 นะครับจะช่วยในการเบรกนะครับ เบรก ABS มีไว้นะครับการสั่งจ่ายน้ำมันให้เท่าเทียมนะครับแล้วก็ให้กับรถนะครับที่ เบรกแล้วนิ่มนวลขึ้นนะครับจะไม่เบรกกระด้างเหมือนสมัยก่อนรถ Toyota Mighty เรานะครับ มาดูคันนี้นะครับลูกค้าคันนี้นะครับ ราคา 299,000 บาทนะครับถ้าลูกค้านะครับ ดาว 34,000 นี้ไม่ต้องค้ำนะครับลูกค้าดาว 34,000 ไม่ต้องค้ำจัดไฟแนนซ์ที่ 265,000 บาทนะครับค่างวดนะครับ60 งวดนะครับลูกค้า 6,971 บาทนะครับ ส่วน7ท่า72 งวดแล้วแต่ลูกค้านะครับกรณี72 งวดนะครับ ก็ 6,300 ยังไม่รวมประกันชีวิตนะครับลูกค้ายังไม่รวมประกันชีวิตนะ นี่ครับค่างวด 6,000 กว่าบาทวันละ200 เองนะครับลูกค้าก็พอจะ ซื้อได้ดาวได้นะครับ ส่วนถ้าใครนะครับที่จะดาวนะครับ ดาวราคาอยู่ที่29,000ก็ได้นะครับ ลูกค้าถ้ามีเครดิตก็ไม่ต้องค้ำนะครับ หรือว่าเอาค้ำในกรณีสามีแล้วก็ภรรยาร่วมได้นะครับ ลูกค้า ถ้า 60 งวดก็อยู่ที่นะครับ 7,100 นะครับผม 7,100 นะครับ 60 งวดหรือ 5 ปีนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ยาวหรือว่าอาชีพนะครับ สลิปมีสลิปเงินเดือนมี ทำงานประจำมีเงินเดือนนะครับ 72 งวดได้เลย 6,420 บาทนะครับ 6,420 บาทสำหรับรถคันนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานคุ้มเลยนะครับ ลูกค้าคุ้มเลย คันนี้สวยเลยทีเดียวเราได้ทำการขัดสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ว่าจัดไฟแนนซ์ยังไงก็โทรสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ 062-696-6229 ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ง่ายๆ ใครๆก็ซื้อได้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ลูกค้าติดเครดิตแบ็คลิสต์ยังไงก็ออกได้เลยครับ เราจะช่วยคุณนะครับว่า แล้วแต่เคสนะครับ ลูกค้าไม่ทุกเคสเสมอไปนะครับ ไม่ทุกเคสเสมอไปยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณที่ลูกค้า เข้ามารับชมนะครับ กับทางร้านเราธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ยินดีให้บริการนะครับจัดส่งทั่วไทยนะครับ แล้วเราไปด้วยกันนะครับ กับรถคันนี้ Toyota Vigo ปี 2006.2007 คันนี้สวยๆนะครับ สีดำ พร้อมจำหน่ายแล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้ายังไงมาดูรถที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ใกล้ๆกับโรงงานน้ำตาลโกสุมหรือเข้า Google Map นะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ มีเส้นทางบอกด้วยนะครับ ลูกค้าใครที่ฟังจนถึงท้ายคลิปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขออนุญาต ขอบคุณที่กดไลค์นะครับ เผื่อมีรถคันไหนนะครับ กด subscribe ไว้นะครับเผื่อมีรถคันไหนที่ท่านชอบหรือถูกใจนะครับ ก็ มาเลยนะครับ กับทางร้านเรานะครับ ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ลาไปก่อนเจอกันคันหน้าแล้วกันนะครับผม คันนี้สวัสดีครับ